สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับผมและคลิปนี้นะครับอยู่กับผมเกมแล้วก็น้องนนท์นะครับ วันนี้น้องมิกติดธุระขายของนะครับผมวันนี้นะครับเราสองคนจะชวนทุกคนมากิน ตำส้มตำนะครับ วันนี้เป็นตำหอยดองนะครับ แล้วก็มี
หมูกรอบ
หมูกรอบครับผมนี่ ไม่ค่อยได้กินนะหมูกรอบสำหรับเราอะ พอไหม
กรอบ
อันนี้ทำเองนะครับขอบอก
<laughs> สูตรเชฟเกม
<laughs> นี่เป็นไง
น่ากิน
อันนี้
สีสวย
นี่นี่ โอ้โห ทำตั้งแต่เช้าวันนี้
อืม
มาเดี๋ยวเรามา
<laughs> เราไปเช่าเลยเหรอ
ใช่
<laughs>
ต้มหมูแล้วก็มาแทงหมู แทงหมูเสร็จเอาหมูตากหมูตากเสร็จเอาหมูทอดเห็นไหมทั้งวันนะครับ
มันเขามีสูตรใช่ไหม
ใช่มันต้องมีสูตร แล้วตากไปอ้าวหมูหาย ตากบนหลังคา
หมูล่นเหรอ
หมูหล่นมาข้างล่าง
<laughs>
<laughs> ดีดีดินมัดหมาไว้นะครับผม ถ้าไม่มัดหมานี่รับรองว่าหมูหายแน่เลย
ไม่เหลือ หาย
อือหือกรอบกรอบ นี่เห็นไหม
มีกระดูกอ่อนด้วย
กระดูกอ่อนด้วย ตัดอย่างนี้ดีกันแล้วก็แล้วกัน เพราะว่าเราไม่มีเขียง
อ๋อเข้าตา
<laughs>
มันกรอบเกินไป
นี่ คำใหญ่ๆเลย
ไอ้มัน <laughs> จะยัด ยัดได้ไหมเนี่ย
กัดเอา อือหือเห็นไหม อืมอ่ะอันนี้กัน นี่เอาอันนี้ก่อน โอเค หูน่าทานมากนะครับทุกคน
สีสวยงามครับ
นี่ ข้าวเหนียวอยู่ข้างหลัง
โอ้ยเกือบลืม
ข้าวเหนียวเรามีวันนี้อืมกินก็กินส้มตำกับข้าวเหนียววันนี้
ขาดส้มตำข้าวเหนียวขาดส้มตำเอ้ยส้มตำขาดข้าวเหนียวไม่ได้
มีคุณผู้ชมหลายๆคนหลายๆท่านนะครับ บอกว่าอยากให้นนท์กิน อ่าส้มตำข้าวเหนียวแล้วนะครับก็วันนี้ก็เลยจัดให้นะ
เอาเอาใส่นี่เลย
<laughs> วางหั่นมันเป็นน้ำส้มตำมันจะเปียกก่อน วางได้ตัวเองกินนะ
เอา ไม่เป็นไรหรอก
ใช่เดี๋ยว
เหนียว
อ่า
หมดกว่านี้
เดี๋ยวไอ้วางไว้บนนี้ก็ได้
ยังไงก็หมด
นี่หมูกรอบด้วยวันนี้ ข้างในแบบ เขาบอกว่าอะไรนะ
ชูวิซี่ <laughs> จุ่มฉ่ำ
ชุ่มฉ่ำใช่ถูกต้อง มาขอสักปั้นหนึ่งมา กินด้วยกันครับทุกคนครับส้มตำ
จัดเลย
หมูกรอบ ไม่รู้จะกรอบหรือเปล่า
น่าจะกรอบ
แต่นี้รู้สึกว่า ทอดแป๊บเดียวนะครับไม่ทันกรอบแต่นี้กรอบดี
อุ๊ยไอ้ ยังอุ่นๆอยู่เลย
ก็ตอบเอ้ก็ทอดเสร็จเมื่อกี้เอง นะทุกคน
อืมกรอบ
ทำขายได้ได้เงี้ย
บอกแล้วคือไปเป็นเชฟ
กรอบกรอบกรอบจริงครับ อันนี้แทงเยอะ
อันนี้อาจจะไม่ค่อยกรอบใช่ไหม
อืม ไม่ค่อยกรอบ รู้แล้วครับผมไม่ต้องทำยังไง
แทงเยอะ
อืม วันนี้ส้มตำหอยดองครับผม นี่
อารมณ์เหมือนคอหมูย่างกินกับส้มตำนะ
เหรอ กรอบๆเนาะ
ใช่
อืม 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 สุดยอด แล้วก็ติด <laughs> ถ้าเป็นเมื่อวานกินไม่ได้นะพี่ เพราะว่าเมื่อวานเจ็บเหงือกครับ พอดีวันนี้หายพอดีครับ
ทำอะไรมา
ไม่งั้น ไม่รู้ไม่โดนอะไรมา มันเจ็บเหงือก
กินปูว่านั่นนะเปล่าไอ้มันแทงเหงือก
อืม อืม
อืมหอยดอง
ตำหอยดอง อยากกินตำหอยดอง วันนี้ก็เลยจัดตำหอยดอง ว่าเรากินแต่ตำกุ้งสดตำกุ้งสด <laughs> วันนี้ตำหอยบ้าง
ตับกุ้งกินบ่อยแล้ว
อืม ตำทะเยอะเลยครับผม มิกไม่มา อืมแซ่บอีหลี
มีกระดูกอ่อนด้วยไอ้
มันเป็นหมูสามชั้น มีกระดูกอ่อน อือหือ อือหือ
อื้อหือ เสียงดังมากเลย กรอบ
กรอบสนั่นจอ แต่ให้มันโดนน้ำมันจะหายกรอบ อืม
โอ้โห
ช่ำๆ
ไอ้ ชิ้นใหญ่ไปไหมเนี่ย
<laughs> บีบีออก นี่
อืม
อืม
ลองกินแต่หนังดู
เราก็ทำเป็นเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่เลย
อืม
อืมไอ้หนังก็มีรสชาตินะ ไอ้มักกะเอง
เขาใส่ใส่เกลือนิดนึง เวลาเราจะไปตากปุ๊บเราก็ทาเกลือ มันก็จะออกเค็มๆ เวลาเราเราแทงเราก็ใส่ให้ น้ำส้ม แล้วก็เราก็แทงไปด้วยราดน้ำส้มไปด้วยนะครับ
เสียงดังมากเลย คลิปนี้กรุบกรับกรุบกรับ
แซ่บครับ
มีมันด้วย
อืม พักพัก
เดี๋ยวแป๊บนึงขอเคี่ยวก่อน
หอยหนึ่งขวด
อร่อย
วันนี้อาจจะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่เพราะใส่พริกน้อยวันนี้ กินเผ็ดเยอะก็สงสารกระเพาะนะครับผม วันนี้ก็เลยเบาเบานิดนึงพอ
กระเพาะ ทำงานหนัก
พอเผ็ดเผ็ดพอได้รสชาติ
กรอบ
อืม
กรอบพอๆกับหมูหันเลยไอ้
เนาะ
อาจจะกรอบกว่าเลย
หมูหันเนี่ยเรากินครั้งก่อนไม่กรอบ เหนียว
ปล่อยไว้นานแล้วอันนั้น กว่าจะเอามาถึงบ้านไง
อืม คำใหญ่ๆ
ไอ้
อืม
ถ้าคนแก่นี่กินบ่ได้เลยนะ
อืม
หนังหนาเตอะเลย แต่กรอบ อืม
คนแก่ไม่มีฟัน
มีแต่เหงือก
อืม
แงนไปเถอะ <laughs> ดูดเอา
คนดัดฟันก็กินไม่ได้แล้วเนี่ย
ใช่
มันแข็ง มันกรอบ
อืม
อืม อืม
รู้สึกว่าวันนี้จะเค็ม เนื่องจากมีหอย
<laughs>
ปกติเขากินหวานแบบทุกคลิปแล้วไง
อืม
เหลือไหมเนี่ย
เหลือ
เยอะมากเลย
เหลือเป็นไร ยังไงก็หมด อื้อหือ
อะไร
เกือบครบปากตัวเอง
อร่อยเกิน อร่อยเกินห้ามใจ
ใช่
กัดปากตัวเองแล้ว
อืม อร่อยหมู
ไอ้มักก็อย่างฮะ
ไม่ได้หมักเลย
อืมแต่มันมีรสชาตินะ อาจจะเป็นรสชาติตรงหนังอะ
อืม ใช่
กระดูกอ่อน
อือหือ
อืม
เจ้าฮัก
อ่าแข็ง
อื้อหือเป็นไงรสชาติวันนี้หมูกรอบ
เด็ด แซ่บเด็ดเผ็ดนัว
ยอดใช่ไหมครับผม <laughs> ครบสูตรแน่นอนจริงไปเดี๋ยวคลิปนี้เราขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมวันนี้ก็ชวนทุกคนมากินตำ
มาครบสูตร หอยดอง
หอยดองนะครับผมแล้วก็มีหมูกรอบด้วยหมูกรอบทำเองด้วยนะครับผมอร่อยมากเลยครับผมไปเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมถ้าหากทุกคนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็น้องด้วยนะครับคลิปนี้ผมกับน้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนไว้พบเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ตำหอยดองหมูกรอบ นะครับ กินต่อ กินต่อ
นั่งดังนี้
อร่อย
อื้อหือ
เสียงแบบ
ครับ
กรอบมาก